โอ้โห ดอกนี้ โอ้โห เอมาเต็มระบบ เฮ้ย พี่นี่จ๋าตะเกียงวิเศษว่าไง กระบองขยายไปอีก โอ้โห คุณพี่สุดหล่อ ขยายไปอีก เอ้ยน้ำเต้าทอง เอก็มา ยังไงตามด้วยเจ โอ้ยไหลอีกไหม โอ้ย ไม่เป็นไรพอใจ 2,430 บาทนะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันกับเกม Monkey King นะคะ หรือราชาวานรในตำนานนั่นเองเกมนี้กำลังมาแรงนะคะ เป็นเกมใหม่นะคะ ของค่าย PG ของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ โอเค มาที่ทุน 2,000 นะคะ แล้วก็ bet 50 บาทวันนี้หนักๆไปเลยนะคะหมุนไปหมุนมือไปก่อนนะคะ ไม่พอใจ เราทุนหนักแล้ว bet ก็ต้องหนักนะคะ มาเพิ่มเป็น100 บาท เฮ้ย ยังไง คิวเข้าแล้ว ไหลไหม กระบอกมาช่วยอีก โอ้โหเจ โอ้ เฮ้ยเคก็มา เฮ้ย ดอกเมื่อกี้235 บาท ได้อยู่นะ โอ้ไม่ธรรมดา มาตั้งแต่เริ่มเกมนะคะ ยังไงต่อ อย่าฟาวบ่อยนะ อย่าฟาวบ่อยนะ เพิ่งจมไปเมื่อกี้นะคะ10 อ่ะ10 10 10ไปเลย ยังไง เอ้ย scatter เข้าไหมโหเขาเนี่ยโอ้ยเฮ้ย ไม่ธรรมดา เข้า scatter ตั้งแต่เริ่มเกมรีบพันกัน เข้า scatter ตั้งแต่เริ่มเกมนะคะ หมุน free spin 8 ครั้ง ตกใจลิ้นพันกันเลยเมื่อกี้อ่ะไปดอกแรกว่าไง กระบองมา2เลย กระบองคู่ไม่เข้า ยังไงกระบอง3จะเข้าไหม เข้าไม่เข้า เอ้ย ไอ้เต้าหมา10 10 10 750 บาทดอกนี้หนักๆเฮ้ย ยังไง อ่ะ เน้นๆ750นะจ๊ะ150แล้ว ยังไง อ่ะยังไงต่อ ไป เอ้ย ตะเกียงวิเศษจินนี่คูณ2เฮ้ยยาก คิวกับเจก็มานะคะ อ่ะยังไง10มาอีกคูณ4ไหลอีกไหมโอ้ยไม่ไหลนะคะ แต่ก็พอใจนะคะ ดอกเมื่อกี้หนักมาก ไอ้ยะ ยังไง เอ้ย รับไป 2,310 บาท อ่ะ ไง ไปกันต่อนะคะ โอเค อ่ะ ได้มาแล้ว1,000อ่ะ ไงหาเพิ่มหาเพิ่ม โอเค scatter ลงอีกไปลูก ลงมาเถอะอ่ะลงมา ลงไหม ไม่ลง อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ โอเค กระบองช่วยชีวิตไหม ได้อยู่ อ่ะ ไปกันต่อ อ่ะ มาวันนี้ bet หนักยังไงก็ต้องรับกลับบ้านแบบหนักๆเหมือนกันแหละ ไป อ่ะ โอ้ไม่เข้าอ่ะฟาวอีกแล้ว เสียใจอ่ะ ยังไง เข้าให้แม่หน่อยสักลูก สักดอกอ่ะ10ไหลโอ้ไม่ไหล โอ้ย ยังไงเนี่ย มาให้กำลังใจแม่สักนิดสักหน่อยหน่อย นั่นแหละกระบองแยกออกไปอีกโอ้โหจินนี่จ๋า นี่จ๋าก็มาจ้าตะเกียงวิเศษ อ่ะเอ้ย <laughs> อ่ะ ไอเอดอกนี้600เอ้ยยาตะเกียงวิเศษจินนี่จ๋าเต็มระบบเลยเมื่อกี้เอ้ยดอกนี้พี่ชายสุดหล่อ ไอ้ยายังไง น้ำเต้าทอง เฮ้ยเอก็มา เจก็มา เอ้ยไหลอีกนี่สวยงาม โอ้โหไม่ธรรมดานะคะโอเค พอตอนนี้เนาะได้ไปแล้ว 4,260 บาทนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า